สุดยอดมากเลยครับ
มากลูกเก่งมากลูกเก่งมาก
พี่ดองพี่ดอง พอซันชายเดย์ดังนี่พาเพื่อนมาดูเลยเหรอ
ก็ต้องมาต้องต้องให้เขาดู
เนี่ยอโหน่งชอบพาผมเสียอีกแล้ว
ไม่เรามีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ใช่
ซันชายเดย์
ถูกต้อง
มาถึงเวลาทางด้านนี้แข่งขันเกมกันแล้ว
แข่งกันดีกว่าสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ เอาแข่งอะไรเอาฟังน้องๆ
อ้าว หลังจากจับคู่กันแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าทีมเราเป็นใครสุดท้ายแล้วจะเหลือเพียงคนเดียวที่เป็นทีมนั้นน่ะ
อ่ะ
ก็จะได้คะแนนไปแต่นี่มันจะมีเกมการแข่งขันเนี่ยออกทีละคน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 จนกระทั่งเหลือสุดท้ายสุดท้ายที่เหลืออยู่นั้นน่ะอยู่ทีมใคร
ต้องผ่านเกมอันนี้ไปก่อนถูกไหมคะใช่
ก็ชนะ
ได้คะแนน
ได้คะแนนไปวิธีการเนี่ย ต้องหาเกมเล็กๆน้อยๆทุกครั้งเนี่ยจับคู่กันก่อน
อ่ะ
ครับครั้งที่หนึ่งเจ็ดคนครับไปเลือกปั๊บก็จะได้สองคนมาจับคู่กันแล้วก็ซัดกันวิธีการที่จะแพ้กันนั้นน่ะคือเจ้าสิ่งนี้ Russian Roulette ตรงปืนเห็นไหมเนี่ยมันมีอะไรแหลมๆนี่มีแหลมๆเกิดขึ้นนะ
ไป ว้าย มันจะเด้งออกมาใช่ไหม
เวลาจะยิงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะ
ปุ๊
ง้างไกลก่อนแล้วยิงโป๊ะอันนี้คือมันไม่มีเราไม่รู้ว่าไอเนี่ยเข็มมันอยู่ตรงไหน
อ้าว บอยแล้ว
จับคู่เสร็จปุ๊บเนี่ยหยิบมันขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงใช้กระบอกเดียวแล้วก็มาเลือกเลยว่าใครจะยิงก่อนทีละครั้งพอโป้งที่คนไหนคนนั้นโดนคนนั้นไป
คนนั้นไป
อาจจะไม่โดนก็ได้
เลย เกมจะเริ่มเพราะฉะนั้นไปจับคู่ก่อนนะเลือกคู่ของท่านก่อนนะ
จับคู่ก่อน
ค่ะ
เอาเลือกเลยครับเชิญเลยไปจับก่อนเลยเอาเลยเลือกเลยไปเลยเอาเป็นใคร
ไปเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยพี่แยกกันทำไมอ่ะ
ไม่ได้จับเลยเลยเลือกเลยเลือกเลย
อ้าว
โอ้โห เดี๋ยว
ทำไมอนงเก่งเหรอเลือกกันเนี่ย
ทำไมปีนี้มันเฮงจังวะนี่
แต่ไซส์ปาก เออเขาเลือกได้คนเดียวคนเดียว
ตกลง พี่นง
คนเดียวคนเดียวเท่านั้น
ไม่ได
พี่นง้ต้นหอมเอาไง
เรื่องเนี่ย
คนเดียวคนเดียว
แม้ถ้าลังเลเงี้ยไม่มั่นใจตัวเองเลยเนี่ย
พี่บอยเลือกใครอยู่เนี่ย
ไม่เลือกมันเลยโหน่งซาดิส
ถ้างั้น
ก็ไม่เลือกพี่โหน่งแล้วกัน
เออ
ละกัน
เออ
เอออ่ะพูดมาดิ
เอ อ
อะไรก็ไม่แน่นอน
เหลือเลย
จะมาถึงอยู่แล้วเหมือนแหนกระจายปุ๊บกลับไปเลย
สุดท้ายมาแห่วตอนท้าย
เออเหลือเลยเหลือเลย
เฮ้ยอะไรแล้วรถเมล์เลือกสามล้อไปซะแล้ว
ต้นหอม
ต้นหอม
เลือกเลือกพี่เทงค่ะ
ต้นหอมคู่กับอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ยต้นงิ้วมีต้นเดียว
ต้นหอม ต้นหอมต้น
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วต้นงิ้ว
ต้นงิ้วว่านี่ต้นงิ้วอยู่แล้ว
อ๋อที่ออกลูกเป็นนุ่นเลยนะ
ไม่ใช่ที่ปีนต้นงิ้วอะ ที่เรา ที่เราทำอยู่อะเดี๋ยวเราเราตายไปแล้วก็รู้
อาจจะเราเลือกคู่มาแล้ว
อ่ะแล้วได้เออ
นงนงจะเป็นฝ่ายแถมจะอยู่ฝั่งใครได้ประโยชน์ของของทีมนั้นเลย
อ่า
น้อง
นี่กวักมือเรียกใหญ่
เรียกหนูมา
มานี่
มานี่
สองคนเลยเรียกสอง
ได้เลย
อ้าวเฮ้
เราอยู่กับรถเมย์เลย
เจอพลังเจอพลัง
อันนี้เรื่องเพราะพี่หม่ำหรือรถเมย์
รถเมย์จ้า
เรามันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
โอเค รถเมย์มีผู้ช่วยสองคน
ข้างหนูอย่างเดียว
ตอนนั้นต้นหอม
สบาย
ก็คุณเท่งบอยตุ๊กกี้
ค่ะ จ้ะ
ขั้นต้นนะเลือกเอาเลยครับคุณจะอยู่ที่ไหนในนี้จะมีเชือกนะฮะเดี๋ยวดึงเหมือนกันคู่ไหนเจอเลย
อ๋อ
ตกลงเลือกยังเลือกยัง
เลือกแล้วค่ะ
ถ้าเลือกมาดึงเชือกมาเนี่ยนะสีเหมือนกันนะ
เอาอยู่นี่
แข่งคู่แรกเลยคู่ที่หนึ่งใครจะยิงอะไร อ้าวดึงออกมามองกันเลยดึงออกมาปั๊บโชว์เลยครับโชว์มาเลยโชว์มาเลย
หนึ่ง
ดึงไม่หมด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งอีก
ยังไงดึงไปอีก ยังไง
เอา
โอ้
อันนี้คือสวยใช่ไหม
เอา
ยิงเลย
ไอ้หนูก่อนหนูก่อน
อ้าวรอดแล้ว เอาละ เย็น เงียบนะครับ เงียบ
มีสิทธิ์แล้วตรงนี้
ไม่ไหวอ่ะ
ยิงตัวเองครับ
ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้
ตามตัวเองตายแน่ ใหญ่ เอาละครับดูนะครับรถเมล์จะรอดไม่รอดทำท่าที่ไปก่อนเลยนะครับ
หนึ่ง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 
โอ้ เราลองรถเมล์ร่วงมาแล้วหนึ่งเหลือหกคนเอาเจ้าหน้าที่เอาของมาจับยังไงดี
อะไรครับเนี่ย
โยน คนละครั้งใครน้อยสุดเจอกันหมุนอย่างน้อยครบหนึ่งรอบนะครับ
หนึ่ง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 
สาม
สามหนึ่งศูนย์สอง
เป็น สี่ เฮ้ย สี่ เฮ้ย ห้าโอเค เอาละถ้าน้อยกว่าสามไปแน่ สอง โดนละหนึ่งคน หนึ่งคนละโดนละ เออ
หนึ่ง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 
ห้า คู่ต่อไป
เจอกัน
หม่ำกับตุ๊กกี้ครับ
ค่ะ
อ่าอ่าไม่ต้องกลัวยิงไปเลย ใกล้ๆหูใกล้หูเลย ยิงเข้าหู ยิงเข้ายิงเข้าอย่างนี้ยิงเข้าอย่างนี้ยิงเข้าอย่างนี้
ใกล้หน่อยดิ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา
ตาไม่ใช่ว่าอะไร แต่เพียงแค่ไม่มีครับแค่นั้นเอง อะไรครับแค่ถามแค่ถามแค่นั้นเอง
น้ำเสียงไม่ใช่
เอาละครับหม่อมรอดไม่รอดดูหน้าเลย
เอ๊ะ
ต่อไปตุ๊กกี้
ใกล้ใกล้ เอา
ยังไงเนี่ย ยังยังยังไม่ได้ยิงเลย ยังไม่ได้ยิงเลย
ฉลาดมากอ่ะ
น้ำเงินไปสองแล้วนะครับอ้าวเหลือห้าคนต่อไปปาเป้าปาเป้าคะแนนน้อยสุดเจอกัน เท่าไหร่ ห้า โอ้ยแปด
หอมหอม
โอ้เกรงมากเกรงมาก โอเคสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังแข่ง
เอาแค่นี้เองเอาแค่นี้เอง
สี่เกม
หนึ่งสองสาม
โอ้เท่าต้นหอมเลย
ถ้ามากกว่าสามเจอสาม
เฮ้ย
เอาละ แปลว่าตุ๊กกี้โดนแน่
ไม่ไม่น่าจับคู่มาเลยอ่ะ
ตุ๊กกี้เลือกสามไหน สามเขียวหรือสามแดง
เลือก
เท่งเลือกต้นหอมหรือเท่ง
สีแดง
เลือกลูกดอกสีเนี่ย พี่แท่งพี่แท่ง
มาเท่ง
เจอเจอกัน
เจอกันแหละ
เจอกันมาเจอกันโอเคอ่ะตุ๊กกี้แล้วตุ๊กกี้คนที่หนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
ใกล้ใกล้เลย
สองโอ้ย
เออ ใกล้ใกล้ดิ
สาม
เอาละ เดี๋ยวเนี่ย
มันเสียว
แล้วลุ้นลุ้น
เออ
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไป
เออน่ะ
ยิงไปเลยยิงไป
ยิงเลยยิงยิง อันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดน
แน่
มันมีความรู้สึกลางสังหรณ์
นี่ไง
เหลือสี่คนมาสี่คนมาจับเซมซีดีกว่าเร็วๆหมายเลขน้อยสุดเจอกันแหมโอ้ยชุบ เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ
สามไม่เลขนำโชคใช่ไหม
สามอ้าวเปิดออกมาได้เท่าไหร่ครับ
สิบสอง
สิบสอง
หนูได้
หนึ่ง
เอ๊ะหายไปไหนตัวหนึ่ง
ผมไม่
เฮ้ยหนึ่ง
โอ้ยอยากเล่นมากอยากเล่นมาก
สิบสาม
โอ้
พี่โด่ง
สิบสอง
โอ้ย
โอ้ยโดนเลย
ตกลงใคร
น้อยกับน้อยสองคน
มา
ลงกับต้นหอมนะนะนะ
โปรดดูภาพนี้นะครับ
สอง สามอุ้ย
โอ้ยเอา
ไม่แน่
ถ้าจะเกิดเหตุ เหลือสามคน
สามคน
สามคนอะไรดีมันมีหมีอยู่สองตัวใครเจอหมีหมีกับหมีเจอกันจบ
เดินมาเดินมา
เลยหยิบเลย
ก้มลงเลยก้มลงหยิบเลย
เปิดตาเปิดตา
เปิด
เปิดตา
ไปตรง
ใครเป็นหมีเจอหมีจบ
อ้าว
ช้าง
อันนี้เราหลอกว่าเป็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออันนี้ก็หมีแต่เราหลอกว่าช้าง
สองหมีเจอกัน
เหรอ
พี่บอยกับพี่ตุ๊กกี้
พร้อม ไป เอาละเหลือสองคนดวลเลยปืนสองกระบอกกระบอกนึงก็มีเลยยิงทีเดียวจบเลยง้างปุ๊บจบเลยนะใครจะเลือกอันไหนแล้วก็ยิงพร้อมๆกันเลย
ต้นหอมพี่วิเคราะห์นะ อันใหญ่เนี่ย ไม่มีหรอกแต่ทำให้น่ากลัว
ไม่ใช่ว่าอันใหญ่เพื่อให้มันดังขึ้นอะไร
ไปยุ่งกับเขา
เก็บไปแล้วใครแตกแพ้ใครไม่แตกชนะ อ้าวมา มายืนคนละข้างเลย
อ่าอันนี้ออกเลย
ตัวทีครับตัวทีครับ
โอ้โห เอาละพร้อมกัน ไม่แตกชนะ พร้อมง้างไปเลยนะครับง้างไปเลยนะครับพร้อม ยิง รอดไปได้กันนี่ได้คนแรกเลย
อ่ะ
ตกลงสรุปคะแนน
คะแนนคุณบอยหนึ่งคะแนนอ้าวคุณรถเมย์ศูนย์คะแน
ศูนย์คะแน
น
น
และต้นหอมศูนย์
ศูนย์คะแนนเดี๋ยวมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายต่อไปท้าคนชนคลิปใช่ไหมสุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลย
สั้นชายเดย์